สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการ OSATI Channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปทำนายดวงทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีนะครับประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งก็เหมือนกับคลิปที่ผ่านๆมานะครับคือผมจะแบ่งออกเป็นหนึ่งคลิปนะครับหนึ่งราศีนะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ราศีก็คือ สิบสอง คลิปนะครับเพราะว่าถ้าผมพูดทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยภายในคลิปเดียวเนี่ย มันจะเนื้อหามันจะมากจนเกินไปต่อหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าแต่ละลัคนาราศีนะครับในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงชะตาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่าสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับแนะนำว่าให้เอาวันเดือนปีเกิดนะครับเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงนะครับตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็จะได้ลัคนาออกมานะครับซึ่งการทายดวงนะครับจากลัคนานะครับ จะมีความแม่นยำนะครับสูงกว่าการทายดวงจากราศีเกิดนะครับมาดูกันที่ลัคนาราศีตุลนะครับในเดือนเมษายนนี้ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้คนลัคนาราศีตุลนะครับดวงชะตาจะค่อนข้างเป็นบวกนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามเมษายนนะครับกำลังใจนะครับของคนลัคนาราศีตุลนะครับจะค่อนข้างเข้มแข็งนะครับจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับแม้ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดนะครับแต่ว่าคนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็จะแก้ไขปัญหาไปได้ทั้งหมดนะครับและก็จะได้โชคลาภตามมาในภายภาคหลังนะครับส่วนช่วงวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับคนลัคนาราศีตุลนะครับจะมีความรู้สึกนึกคิดไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับจะ คิดถึงเรื่องของคนอื่นซะมากกว่านะครับจะคล้อยตามความคิดของคนอื่นได้ง่ายนะครับอย่างไรก็ดีนะครับการที่คนลัคนาราศีตุลนะครับไปใส่ใจเรื่องของคนอื่นนะครับก็จะได้โชคลาภจากตรงนั้นกลับมาด้วยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเนี่ยก็สมควรรักษาสมดุลนะครับคือดูแลคนอื่นด้วยนะครับแล้วก็ดูแลตัวของคนลัคนาราศีตุลเองด้วยเนี่ยจะดีกับดวงชะตามากที่สุดนะครับแล้วก็เดือนเมษายนนี้ทั้งเดือนนะครับคนลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะมีลางสังหรณ์เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็อาจจะได้ใกล้ชิดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเดือนเนี้ยเดือนเมษายนคนลัคนาราศีตุลเนี่ยมีโอกาสไปได้กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ขอให้ไปลองไหว้พระขอพรดูนะครับอาจจะได้โชคลาภดีๆตามกลับมาทีหลังนะครับทีนี้ถ้ามาดูกันเป็นพิเศษในเรื่องของการเงินการทองนะครับก็ต้องขอตอบว่าสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับการเงินของคนลัคนาราศีตุลเนี่ยจะเป็นไปในลักษณะของการเสียก่อนนะครับแล้วก็ได้เงินกลับมาทีหลังนะครับคือมันเป็นลักษณะของการเสียเงินแบบเป็นการลงทุนไปก่อนเอาเงินของตัวเองไปก่อนนะครับแล้วก็ เป็นการรอที่จะได้รับผลตอบแทนเนี่ยกลับมาทีหลังนะครับมันเป็นลักษณะของการจ่ายเงินออกไปล่วงหน้าก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการว่าจ้างนะครับให้ลูกน้องนะครับหรือบริวารเนี่ยไปทำงานให้หรือไปแก้ไขปัญหาให้นะครับเพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนกลับมาทีหลังอะไรในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วพิเศษนะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลคนไหนนะครับที่ทำธุรกิจหาเงินนะครับในจำพวกของแนวต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาสุขภาพหรือว่าพวกประกันทั้งหลายแล้วก็ซ่อมบำรุงนะครับจะได้รับอานิสงส์ดีมากเป็นพิเศษนะครับส่วนในช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับการเงินของคนลัคนาราศีตุลนะครับยังค่อนข้างที่จะเรียกว่าแข็งแกร่งอยู่นะครับมีโอกาสได้โชคใหญ่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับอาจจะเป็น โชคจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับหรืออาจจะเป็นโชคจาก มรดกหรือว่าเป็นเงินปันผลของธุรกิจที่ได้ไปลงทุนไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับก็จะปรับตัวดีขึ้นอย่างช้าๆในเดือนนี้นะครับจะมีเสถียรภาพนะครับในครอบครัวมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องบุตรบริวารนะครับก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับอาจจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ยังเป็นไปในทางบวกนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับอาจจะต้องมีเรื่องจุกจิกวุ่นวายกับคนรักสักนิดนึงนะครับ ในแง่ที่ว่ามันจะต้องมีอะไรปรับเปลี่ยนกันเยอะนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนนะครับ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับส่วนในช่วงของวันที่สิบสองถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับเรื่องความรักก็ยังมีจุกจิกจุกจิกอยู่นะครับอาจจะมีลักษณะของผลประโยชน์หรือการตกลงบางอย่างเนี่ยมันไม่ค่อยจะลงตัวกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงนะครับสามารถแก้ไขกันไปได้นะครับสำหรับคนลัคนาราศีตุลที่โสดนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับมีโอกาสได้พบรักจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะเป็นคนเขาย้ายมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้แล้วมาเจอเราก็ได้นะครับหรือจะเป็นคนต่างชาติเลยก็ได้นะครับส่วนสำหรับวันที่สิบสองถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับคนลัคนาราศีตุลนะครับที่ยังโสดอยู่เนี่ยมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับเอ่อเป็นลักษณะคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะสายเปย์นะครับสนับสนุน นู่นนี่นั่นให้เรานะครับซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของให้เราอะไรลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะครับใจร้อนหงุดหงิดง่ายแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งในตัวเองที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทายดวงของทั้งสิบสองลัคนาราศีนะครับประจำเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ทางเพจ OSATI นะครับก็จะมีการอัปเดตเนื้อหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง YouTube Channel OSATI นะครับแล้วก็กดติดตามเพจนะครับแล้วก็ Instagram ของ OSATI ได้นะครับวันนี้หมอพายนะครับก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ